โยมนะ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ 25 ธันวาคม 2565 นะ การปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องของเราคนเดียว ใครที่ต้องการปฏิบัติธรรมก้าวหน้า ก็ให้ดูตัวเองเป็นหลัก อย่าไปเที่ยวมองคนอื่น ใครจะปฏิบัติ หรือไม่ปฏิบัติก็อย่าไปสนใจมากนัก อย่าไปสนใจมากนัก หรือไม่ต้องไปสนใจเลยก็ได้ เพราะมันไม่ได้อะไรจากพวกเขาหรอก มันเป็นเรื่องของคนแต่ละคน เหมือนกับการกินอาหารเนี่ย เมื่อท้องเราหิว ท้องเราหิว คนอื่นก็หิวเหมือนกันนะ แต่เรื่องท้องของใครก็เป็นเรื่องของเราคนนั้นใช่หรือไม่ ทำไมท้องเราหิวแล้วเราไม่รีบกิน นะ ไปมองแต่คนอื่น เอ๊ะ คนนั้นกินหรือเปล่า กินอะไรยังไง แล้วมันทำให้ท้องเราหายหิวได้ไหมล่ะ มันทำให้ท้องเราหายหิวไม่ได้ ฉะนั้นเมื่อถึงเวลากิน เราก็กินเพื่อที่จะให้ท้องเรามีอาหาร ใช่ไหม เมื่อท้องมีอาหารมันก็จะหายหิวอ่ะ ก็แก้ความหิวตรงๆด้วยการกินอาหาร ทำไมจะต้องเสียเวลาหยุดกินก่อน แล้วก็ไปดูคนอื่นว่าเขากินหรือเปล่า เขาทำอะไร ทำไมเขาไม่กิน ส่วนไอ้เราเนี่ยนะ เราไม่กินท้องก็หิวอยู่อย่างนั้น ที่ไม่กินก็เพราะบางทีก็ไปเสียเวลากับคนอื่น ไปดูแต่คนอื่น ไปวิพากษ์วิจารณ์แต่คนอื่น คนนั้นปฏิบัติ คนนี้ไม่ปฏิบัติ นะ เพราะอย่างนั้นอย่าไปเสียเวลาเลย หลวงพ่อมาดู ขณะขณะเนี่ย เวลามันผ่านไปผ่านไป คนทั้งหลายเราไม่จำเป็นต้องไปดูก็ได้ เพราะจริงๆแล้วมันเป็นธรรมะนะ คนทั้งหลายก็อย่าไปคิดว่าเป็นคนเลย มันเป็นปรากฏการณ์ของรูปของนาม ถ้ามันมีคำว่าคนมาหลอกนะ ก็เพ่งดูที่รูปเลย รูปเนื้อหนังยังไงก็ไม่ใช่คน เนื้อหนังร่างกายนะโยมจิตโยมลงกันไหม เพ่งไปที่ร่างกายไม่มีคนที่ผมที่ขนที่เล็บที่ฟันที่หนังที่เนื้อนี่ บางทีก็เพ่งดูศพเลย เพ่งดูศพเพ่งดูคนเป็นคนตายเนี่ยคือดูเนื้อดูหนังมันมีคนอยู่ตรงไหน อบรมจิตใจให้จิตใจมัน หดกลับมาอยู่ที่ปัจจุบัน อย่าให้มัน ถูกกิเลสหลอกว่ามันมีคน บางทีเราชอบไปวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นคนนี้ คนนั้นเป็นอย่างนั้นคนนี้เป็นอย่างนี้ ทำให้เสียพลังงาน โดยใช่เหตุ เรามองไป ที่คำว่าคนที่กิเลสมันนำเสนอ มันทำให้ฟุ้งซ่านโยมจะนั่งสมาธิ จะเจริญสติจะดูรูปนามดูตัวเองมันก็ดูไม่ถนัดดูไม่ต่อเนื่อง มันแกว่งออกไปข้างนอก ว่าจะนั่งดูกายดูใจเจ้าของหน่อยนึง นะกิเลสก็ชวนไปดูคนนั้นดูคนนี้อีกอะ เห็นไหมเนี่ย มันหลง เพราะฉะนั้นต้องปราบจ้ะ ปราบคำว่าคน ให้หายไปไม่มีคำว่าคนที่ จิตนี้จะต้องมุ่งไปสนใจมันมองไปทีไรก็เป็นกองขยะ กองขยะเนื้อหนังเป็นกองขยะ แล้วก็ จิตมันจะหดกลับมาที่ตัวเอง มาดูตัวเองก็เหมือนกองขยะกองหนึ่งเหมือนกันนะ เนี่ยหลวงพ่อพูดคือหลวงพ่อก็ทำอย่างนี้ไง ที่เทศให้ทุกคนฟังก็เนี่ยหลวงพ่อก็ทำอย่างเนี้ย วิธีการของหลวงพ่อไม่ให้จิตฟุ้งไปกับคนไม่ว่า ความรักหรือความเกลียด วิธีการปราบความรักและความเกลียดเนี่ย รักเขาเกลียดเขาคิดถึงเขาหมกมุ่นอยู่กับเนื้อหนังเนี่ย มันทำให้จิตนี้ไม่มีพลังนะรู้ไหม จะภาวนาภาวนาไปไม่ได้มันไม่มีกำลัง จะดูความจริงที่ตนเนี่ย มีสติรู้ เนื้อรู้ตัวรู้กายรู้ใจ แบบเข้มข้นมันทำไม่ได้ถ้าเรายังเชื่อกิเลส มันนำเสนอว่ามีคนนั้นคนนี้คนนั้นน่ารักคนนี้น่าเกลียด คนนี้ ควรดึงเข้ามา เพราะน่ารักน่าใคร่ดึงเข้ามาหมกมุ่นอยู่ในใจ คนนั้นน่าจะผลักออกไปต้องทำให้ฉิบหายต้องทำให้ หายไป ทำให้ตายทำให้ อะไรก็แล้วแต่ก็คือมันทำให้จิตฟุ้งซ่านเนี่ย เพราะฉะนั้นตัดมันออกไป ดูรูปเนี่ยรูปเนื้อรูปหนังเนี่ย ไม่ว่าเนื้อหนังเราเขาที่ไหนก็เหมือนกันหมดเลย ไม่น่าสนใจ เนี่ยดูแล้วเห็นแต่ศพ ตัดคำว่ารักว่าเกลียดออกไป ไม่ให้จิตมันแกว่งแกว่งไปกับคำว่าคนที่น่ารักหรือน่าเกลียด ดูจริงๆดูด้วยความเคารพเคารพในความจริง เช่นความจริงในขั้นอสุภะ ขั้นกองขยะเนี่ยเอาความจริงขั้นนี้ก่อน ดูเนื้อหนังร่างกายผมเผ้าอะไรต่างๆมันเหมือนกองขยะ ต้องเห็นความจริงในขั้นอสุภะคือไม่สวยงามให้ได้ แล้วมันก็จะหมดสนใจ ว่ามันน่ารักก็ดีหรือน่าใคร่ น่าเกลียด มันไม่ใช่ทั้งน่าเกลียดน่ารักอะไรหรอก มันเป็นสิ่งที่ไม่มีสาระ จิตมันจะหดกลับมา เกลียดไม่พอใจก็ไม่ใช่นะ ไม่เอาไม่มีคนที่จะต้องสร้างความไม่พอใจ ให้เกิดขึ้นกับรูปลักษณะพวกนั้น รักก็ไม่เอาราคะตัณหาโอ้ยคิดถึงอยากคุยอยากเห็น อยากสัมผัสเขาเนี่ยนะทำให้จิตเลอะเทอะวุ่นวายจิตแกว่ง หมดพลัง ถ้าเรามองเห็นความจริงขั้นอสุภะได้ จิตมันก็ไม่ไปแล้ว มันหมดความสนใจ เห็นไหมมีกำลังขึ้นมาแล้ว มาดูตัวเองแล้วก็มุ่งหน้าเรียนรู้เรื่องตัวเองให้มากยิ่งขึ้น ดูตัวเองดูกายดูใจ มีสติดูปัจจุบัน กายคือรูป ใจใจหรือความรู้สึกนึกคิดคือนาม สองอย่างเนี่ยเขาไม่ไปไหน หลวงพ่อนั่งดูของหลวงพ่ออยู่นั่งดูนอนดูเข้าห้องส้วมดู ฉันอาหารดูเอ๊ะมันไม่ไปไหน มันไม่ไปไหนนะมันอยู่กับเราตลอดเนี่ย ขอแค่ไม่หลับนะ มันก็จะเห็นได้ หนึ่งเห็น อิริยาบถนั่งนอนยืนเดินเหยียดคู่ เห็นตลอดไม่ไปไหน นั่งก็เห็นนอนก็เห็น ยืนก็เห็นเดินก็เห็นเหยียดก็เห็นคู่ก็เห็น มันไม่ไปไหนจริงๆแล้วมันก็ ยังไงสัมมาทิฏฐิมันก็บอกว่าเนี่ยคือธรรมะ รูปธรรมไม่ใช่เรา เรียนกันไหมโยม เสียดายโยมเกิดมาตายไม่ได้เรียนเนี่ยบางคน บางคนเขาเป็น เจ้าเป็นนายเป็น มีคน คนยังไงเป็นคนใหญ่คนโตมียศมีศักดิ์มีตำแหน่งมีเงินมีทอง ตายตายตายอยู่นี่เขาไม่ได้เรียนนะโยมนะ เสียดาย เรามาจากไหน เรามาจากกิเลสความโง่หลง ชาติก่อนถ้ามันหายโง่หายหลงก็ไม่มาหรอก ชาติก่อนมันไม่หายโง่หายหลงเหมือนชาติเนี่ยไม่หายโง่หายหลงก็มีชาติหน้าต่อ แล้วการมาการไปนะมันไปตามกรรมนะโยมนะ กรรมนะใครเป็นคนทำล่ะ อ้าวก็เราไงเป็นคนทำเลย เราแหละทำกรรมอย่างตอนนี้มีเราไหมล่ะ มีใช่ไหมโยมชาติที่แล้วก็มี ชาติก่อนนู้นก็มี ให้ดูชาติเนี้ยมันมีเราแล้วเราอยากใช่ไหม มีเราอยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ อยากแล้วทนไหวไหม ทนไม่ไหวทนไม่ไหวมันบีบบังคับทนได้ยากนะเป็นทุกข์อยู่เนี่ย ทนไม่ไหวต้องทำตามความอยากเนี่ย ความอยากบางอย่างมันชวนให้โยมทำดี แต่ความอยากบางอย่างเนี่ยอยากบางอย่างมันชวนให้โยมทำชั่วนะ ทำแล้วโยมก็มาเสียใจอีกถูกไหม หรือว่าโยมเกิดมาโยมไม่เคยทำชั่วเลย คิดชั่วอย่างเงี้ยความคิดชั่วโยมไม่เคยคิดชั่วเลย มีไหม โอ้นับครั้งไม่ถ้วน พูดชั่วทำชั่วเราเคยทำสิ่งนี้เคยพูดเคยคิดมากบ้างน้อยบ้าง อย่างเบาๆบ้างอย่างกลางๆบ้างอย่างเข้มข้นจนบางทีเรา โอ้ รับไม่ได้กับพฤติกรรมของเจ้าของเนี่ย เนี่ย บางอย่างมันก็ต้องทำชั่วเพราะมันทนความอยากในชั่วไม่ได้ บางอย่างก็ทำดีทนต่อ ความอยากในดีไม่ได้เหมือนโยมมาวัดมาทำบุญมาสวดมนต์มานั่งสมาธิมาฟังธรรมเนี่ยคือมันอยาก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 อย่างเงี้ยอยากในดี มันทนไม่ไหวก็ต้องมาทำอย่างนี้ แล้วพักเดี๋ยวก็ไปทำชั่วคิดชั่วว่าจะไม่คิดชั่วก็คิดชั่วเกลียดเขา นะเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีเนี่ย ก็มันมีกิเลสโยมนะแล้วมีเราเราเราเนี่ยมันยึดมั่นอยู่ว่าเป็นเราเราในชั่วเราในดีเราอยากชั่วเราอยากดี เพราะนั้นการไปเกิดโยม กรรมพาไปเกิด ที่เรามาเกิดชาตินี้ก็กรรมพาเรามาเกิดชาติที่แล้วก็เหมือนชาตินี้ ชาติที่แล้วก็ทำกรรมเพราะไม่ละกิเลสมันก็เป็นเหตุ ให้ต้องอยากนั่นอยากนี่แล้วก็ต้องทำกรรมหมกมุ่นกับกรรมชั่วบ้างดีบ้าง จนกระทั่งอัตภาพมันหมดอายุ พอหมดอายุก็เรียกว่าตายเสร็จแล้วก็มาโผล่ในชาตินี้ ได้เกิดเป็นคนก็เพราะว่าบุญกุศลพอมี แต่ละคนเกิดมาก็แตกต่างกันเพราะว่าบุญกุศลแตกต่างกัน นะโยมดูเกิดมาแตกต่างกันไม่ว่าทางร่างกาย นะจิตใจความโง่ความฉลาดต่างกัน นะใจดีใจร้ายต่างกันมันมีทุนต้นทุนของชีวิตที่ได้มาต่างกันไง บางคนเกิดมาเป็นคนดี จิตใจดีมาตั้งแต่เกิดบางคนเกิดมาจิตใจไม่ดีตั้งแต่เกิด ต้นทุนมันต่างกันนะร่างกายเหมือนกันบางคนเกิดมานี่ สุขภาพก็ดีนะร่างกายก็ยังไงในโลกสมมติก็ว่าโอ้เกิดมารูปสวยเนาะ รูปสวยสุขภาพดีแต่บางคนรูปขี้เหร่สุขภาพก็ไม่ดี บางคนก็เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย บางคนก็เกิดมาในตระกูลที่ยากจน เนี่ย แต่ละคนไม่เหมือนกันความรู้ก็ต่างกัน ยศถาบรรดาศักดิ์ต่างกันคือต่างกันนะไม่เหมือนกันนะ แต่ละคนแต่ละคนเพราะกรรมมันทำให้เป็นอย่างนั้นเอง เมื่อเราเกิดมาโยมนึกถึงตอนที่โยมเริ่มรู้สึกตัวเลย เริ่มจำความได้โยม ไม่ใช่อยู่ๆมันมีมาโดยไม่มีสาเหตุนะโยมนะ มันสลึมสลือสลึมสลือก่อนที่จะโตมาเนี่ย ไอ้นึกถึงไอ้ เราหัดเดินเนี่ย ไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วเดินได้เลยใช่ไหม กว่าที่จะเดินได้โยมต้องผ่านอะไรมาบ้าง ต้องผ่านการยืนก่อนใช่ไหม ต้องฝึกยืนก่อนนะเด็กอะฝึกยืนไม่ใช่ว่าเดินได้เลยนะต้องยืนให้แข็ง ยืนเกาะนั่นเกาะนี่ไปก่อน พอยืนได้แข็งแล้วก็ค่อยๆเตาะแตะเตาะแตะ ล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ก็เดินต่ออย่างเงี้ย ก่อนยืนก็ต้องฝึกนั่ง ก่อนที่จะยืนได้ก็จะฝึกให้เด็กนั่งให้ได้ก่อน นั่งได้จึงยืนได้นั่งได้ คลานได้ แล้วค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นยืนเกาะนั่นเกาะนี่ใช่ไหมมันมีพัฒนาการนะ ก่อนนั่งก็ ยังไงยังนั่งไม่ได้ก็นอนนอนแล้วก็นอนพลิกไปพลิกมา อึกอักอึกอักสุดท้ายก็เอา ประคองขึ้นนั่งแล้วก็ล้มอีกนั่งล้มอีกไปไปมามาก็แข็งก็นั่งได้ คือมันค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆโยมตัวเราเหมือนกันจิตใจความรู้สึกว่าเป็นเรามันค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้น โยมลองนึกย้อนดูตอนที่โยมเริ่มจำความได้ มันค่อยๆเริ่มมาโยมนึกไปนึกไปจนถึงตอนที่โยมจำอะไรไม่ได้เลย แต่มันก็มีเราในนั้นนะ มีเราในนั้นตอนเป็นเด็กเล็กๆเกิดมาขวบหนึ่งโยมยังจำอะไรไม่ได้เพราะเรานึกอะไรไม่ได้เลย2 ขวบยังนึกไม่ได้3 ขวบอาจจะมีเริ่มเหมือนฝันฝันแวบๆเหมือนฟ้าแลบแฟบๆถ้า4 ขวบนี่ก็ความจำก็เริ่มมาบ้างแล้ว4 ขวบ5 ขวบ6 ขวบเริ่มมากขึ้นมากขึ้นโยม เนี่ยมันมีพัฒนาการ นะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมันมีเหตุปัจจัย ที่หนุนมาให้เป็นอย่างนี้ค่อยๆพัฒนามาเรื่อยแต่ต้นทุนของมันน่ะที่มันมามันคือพีชะ พีชะก็คือเรื่องของกรรมนั่นแหละกิเลสกรรมสองอย่างมันมีอยู่ในจิต เป็นพีชะจิตจะเรียกว่าภพชาติก็ได้ความเป็นเราเป็นเราเป็นเรามันไม่ขาดศูนย์ไง มันไม่ขาดศูนย์ชาติที่แล้วก็ทำกรรม ไว้ชาติก่อนก็ทำกรรมไว้จนกระทั่งถึงวันที่อัตภาพใช้การไม่ได้เรียกว่าตาย ตายแล้วมันก็โผล่มาใหม่โยมมันไม่ได้ไปค้างที่ไหนนะโยมรู้ไหมคนตายปุ๊บเกิดปั๊บ ทันทีเลย ไม่มีคำว่าไปค้างที่ไหนหรอก แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดเป็นคนนะ อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาเป็นเปรตเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นสัตว์เดรัจฉานโยมตายจากคน โยมอาจจะไปเกิดเป็นไอ้แมงวันอยู่7 วันก็ได้ตายจากแมงวันนึงค่อยมาเกิดเป็นคนอย่างเงี้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องซับซ้อน นะแต่มันก็เรื่องเหตุปัจจัยนั่นแหละ ทีนี้ในความคิดในโลกสมมติมันดูเหมือนซับซ้อนแค่นั้นเอง บางคนตายแล้วไปเกิดเป็นภูมิเทวดาอยู่3 วัน นะ3 วันแค่นั้นเนี่ยเสร็จแล้วก็ตายจากภูมิเทวดามาเกิดเป็นลูกคนเงี้ย ไม่ได้หนีไปไหนหรอก ความเป็นเรามันก็ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆไม่เคยหยุดสักที ทีนี้ในเมื่อได้มาเกิดเป็นคนแล้วโยมหลวงพ่อบอกว่ามันน่าเสียดายนะสำหรับคนที่ไม่ศึกษา เรื่องของตัวเอง โยม มีคนเป็นจำนวนมากบางคนนี่เขามีพร้อมทุกอย่างนะโยมนะ การกินการอยู่นะในชีวิตของเขาเขาพร้อมแล้วก็หมกมุ่นกับสิ่งนั้นจนกระทั่งถึงวันตายของเขา นะ บางคนนี่รวยมากมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ตกเครื่องบินตายอย่างเงี้ย ประสบอุบัติเหตุตายหรืออยู่ดีๆก็ มีอันเป็นไป นะ กำลังมีความสุขอยู่ดีๆก็ ล้มเป็นลมสลบไปเลย นะเส้นเลือดในสมองแตกเงี้ย ตาย คือในชีวิตเกิดมานี่ไม่เคยศึกษาเรียนรู้เรื่องของตัวเอง ว่ากำลังทำกรรมอยู่เนี่ยเขาไม่ศึกษา จนวันตายตายแล้วเอาอะไรไปได้ไหม ไม่ได้โยมแม้แต่กระดูกชิ้นหนึ่งก็ไปด้วยไม่ได้ ผมบนหัวเส้นหนึ่งก็ไปไม่ได้หลวงพ่อพูดบ่อยน่าคิดนะ แล้วเรื่องของเราเป็นเรื่องของเราคนเดียวที่เราจะต้องรับผิดชอบจะท่องเที่ยวไปที่ไหนอย่างสมมติว่าโยมตายแล้ว กรรมที่เราทำเนี่ยเรานะเป็นคนทำจะพาเราไป คนอื่นไม่เกี่ยว คนอื่นเขาก็มีกรรมของเขากรรมก็พาพวกเขาไป นะกรรมพาเรามาแล้วก็พาทุกๆคนเนี่ย มาเจอกันเพราะว่ามีกรรมสัมพันธ์กันก็คือมันเกี่ยวข้องทำกรรมคล้ายๆกันทำกรรมร่วมกันมา เลยได้มาเจอกันเจอกันแล้วไม่ศึกษาธรรมะก็ชวนกันทำกรรมต่อไปอีกถ้าทำดีก็จะได้ไปเกิดไปเจอกันในสุคติ แต่ถ้าเกิดทำความชั่วก็ต้องไปเจอกันในทุคติไปเกิดเป็นลูกหมาเหมือนกันเอ้าหมาลูก คอกนี้มีกี่ตัวอุ้ย8ตัวเนี่ย ทำกรรมร่วมกันแต่เป็นอกุศลกรรมเลยไปเกิดเป็นลูกหมานะมีแม่เป็นแม่หมาร่วมกัน หรือบางที ก็ไปเกิดเป็นลูกหมาคนละแม่แต่ก็ไปเจอกันในอัตภาพของความเป็นหมา เหมือนหมาวัดก็มีช่วงจังหวะ ที่มันได้เจอกันอาจจะเจอกันปี2ปี3ปี หรือเดือนครึ่งเดือนเนี่ยหมาวัดมีตลอดนะโยมนะ มันเกิดมาแล้วมันได้มาเจอกันไง ไม่ได้เป็นลูกของแม่ตัวเดียวกันก็จริงนะแต่กรรมสัมพันธ์ที่มันเป็นบาปกรรมเนี่ยมันก็ พาให้มีจังหวะที่มาเจอกันในช่วงนี้ อยู่ด้วยกันพักหนึ่งก็ต่างตัวต่างไป ต่างตัวต่างตายไปหมาวัดก็ ตายอยู่เรื่อยหลวงพ่ออยู่สร้างคุยนี่มีหมามาอยู่กับหลวงพ่อนี่นะมาอยู่ในวัดนี่หลายตัวแล้วนะ เสร็จแล้วมันก็ทยอยตายไปตายไป ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ 4-5 ตัวเนี่ย ที่รู้จัก 4-5 ตัวนี้อยู่ในวัดเนี่ยแมวอีกวันดีคืนดีก็มีคน เอาลูกแมวมาโผดมาปล่อยให้วัดโยมนะโอ้ยอย่าไปหาทำเลย เอาหมาเอาแมวปล่อยวัดนะเท่ากับไปรบกวน ผู้เขาภาวนานะ พระพวกชีท่านจะปฏิบัติภาวนา ก็ถูกหมาแมวมารบกวนคนที่ไปปล่อยนี่เป็นบาปเป็นกรรมอยู่ไหมไม่จำเป็นก็อย่าไปหาทำแต่บางคนเขาเจตนาดีนะ เจตนาดีเขาบอกโอ้ยฉันเลี้ยงไม่ไหวอยู่กับฉันมันจะอดอยากก็เลยเอาไปปล่อยวัดเถอะวัดก็คงจะ มีข้าวกินพวกพระพวกชีน่าจะมีเมตตาแล้วท่านก็ไม่ค่อยมีงานอะไร เรานี่ไม่ไหวจริงๆนะสงสารหมาสงสารแมวปล่อยวัดบางคนเขาคิดอย่างนั้น เขาก็คิดดีนะโยมนะแต่ทีนี้มันเป็นเหตุให้ไปรบกวน พระชีที่ท่านปฏิบัติธรรมกันไง แต่บางทีไปเป็นเหยื่อของพระพระว่าจะภาวนาเดี๋ยวแมวก็มาร้องเมี้ยวเมี้ยวนะ เอ้ยแมวหิวแล้วครูบาก็เลยโอ้ย ฉันข้าวยังไม่ทันอิ่มดีเลยมันนึกถึงแมวร้องเงี้ยวเงี้ยวเอ้ยเก็บไปให้มันหน่อยนะ ไก่ชิ้นนี้ปลาตัวนี้ว่าจะฉันซะหน่อยเนี่ยจิตของพระก็เกิดปริโภทกังวลแล้วเห็นไหม ภาวนาไม่ได้ละเป็นภาระของพระของชี ภาวนายากก็โยมพุทธเจ้าท่านบอกว่า ห้ามนี่นะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง ท่านไม่ให้พระเลี้ยงสัตว์ คือไปเอาสัตว์มาเลี้ยงเนี่ยผิดวินัยโยม แต่ถ้าสัตว์มันมาขออาศัยห้ามปฏิเสธเหมือนกันคราวนี้ นะ แต่ว่าห้ามไม่ให้พระเนี่ยไปหาพระหาแมวมาเลี้ยงเอ้ยเหงาอยากจะมีหมาสักตัวแมวสักตัวเนี่ยขอหน่อยได้ไหมโยม นะอาตมาเหงาเหลือเกินเนี่ยอยากจะไปเลี้ยงไอ้อย่างนี้มันสนองตัณหาพระเนี่ย พระก็ตามแม่ชีก็ตาม พุทธเจ้าท่านบอกห้ามอย่าไปเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆสัตว์เลี้ยงมันอดอยากมันหิวโหยแล้วมันมาขอพึ่ง นะหนีร้อนมาพึ่งเย็นเนี่ยท่านบอกว่าจงมีเมตตาต่อสัตว์ ก็ให้อาหารมันกินหรือช่วยเหลือมันไป แต่ไปหามาเลี้ยงเองนั้นผิดดิเห็นไหม ท่านกลัวว่ามันจะเป็นการรบกวน พระที่ปฏิบัติเนี่ยโยมนะจะถูกรบกวนเลย เพราะว่าหมาแมวสัตว์เลี้ยงมันจะ มาสร้าง คือมากระตุ้นให้ท่านต้องกังวลกับพวกมันเนี่ยมันจะวุ่นวาย ไม่จำเป็นก็ ญาติโยมก็ต้องอย่าเอาหมาแมวไปปล่อยวัดกันนะมันไปรบกวนนักบวช ถ้าเลี้ยงได้ก็เลี้ยงกันไป พูดถึงสัตว์เนี่ยเวียนว่ายตายเกิดกันไปตามกรรมตามเวรของเจ้าของทุกคนจะต้องรับผิดชอบตัวเองที่หลวงพ่อพูดคือเรื่องเนี้ย เราอย่าไปสนใจคนอื่นมากนักโยมบางคนเนี่ยโยมเอาลูกเอาหลานเอาผัวเอาเมีย มาเป็นเครื่องเสพกระตุ้นให้ความเป็นเราแย่ลงแย่ลงทุกวันโยมรู้ตัวไหม นะ หลวงพ่อนะคุยกับโยมแม่หลวงพ่ออยู่ทุกวันนะคุยเรื่องพวกนี้คอยเตือนแกอยู่เสมอนะ อย่าไปเอาลูกเอาหลานเอาคนนั้นคนนี้ มาฉุดให้ตัวเองนะติดลมนะ จงดูดีๆนะเนื้อหนังอย่ามาเป็นเหยื่ออย่าไปรู้จักมัน ยังไม่ตายก็รู้จักกันแค่ก้อนทุกข์ที่จะต้องสงเคราะห์กันเท่าที่เหตุปัจจัยจะพึงมีแต่เขาเหล่านั้นไม่ใช่เหยื่อที่จะมาเอามาผูกมัดเอามาล่ามเราไว้นะให้เราเนี่ยนิพพานไม่ได้เราจะต้องเกิดความวิตกกังวล ไปกับพวกเขา นะไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่ละคนก็มีกรรมเป็นของของตนไง เพราะฉะนั้นพวกเราให้ดูตัวเองเป็นหลักไม่จำเป็นต้องไปรู้เรื่องคนอื่น อย่างการปฏิบัติธรรมเนี่ยใครจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติก็ช่างเขาเหอะ ช่างเขาเหอะโยมนะอย่าไปร้อนใจ ให้ดูตัวเองเพราะว่าเวลาชีวิตของเรามีน้อยมีจำกัดมากไม่นานเราก็ สูญสิ้นไปแล้วอัตภาพเนี่ยจะหมดไป ถ้าเรา ยังมีกิเลสนั้นหนาแล้วความอยากยังรุนแรงอยู่นะ ก็มาถามว่าแล้วกิเลสนะมันกิเลสสายบาปหรือสายบุญเนี่ย ถ้ากิเลสสายบุญนี่มันก็จะพาไปสุคติ ถ้ากิเลสสายบาปก็พาไปทุคติเป็นเรื่องของเรานะ ส่วนคนอื่นๆที่เรารู้จักทั้งหมดก็เหมือนกันเขาก็เป็นเรื่องของเขาไง เพราะนั้นข้อที่ระวังที่สุดก็คืออย่าไปเอาพวกเขา นะมาสนองตัณหาเราทำให้เราไปไหนไม่ได้ให้เราเสียเวลาในการปฏิบัติธรรม นะหลวงพ่อก็จึงอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้มันจะได้หยุดดูตัวเองให้มากที่สุดคนอื่นก็เป็นเหยื่อชั่วคราวเราหลงเอาเข้ามาเป็นเหยื่อเสพคนนั้นบ้างคนนี้บ้างเนิ่นนานมาแล้วตั้งแต่เกิดมาลืมตาดูโลกเท่าที่จำความได้มีคนหลายคนที่เราเก็บมาเป็นเหยื่อเสพแล้วเราก็ไม่ไปไหนโยมนะวนเวียนอยู่กับความทุกข์อันเกิดขึ้นจากเหยื่อคนนู้นบ้างคนนี้บ้างทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์มากบ้างน้อยบ้าง แล้วไม่ได้อะไรจริงๆโยมนะ บางทีเราก็ร้องไห้ไปกับเขาร้องไห้กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนมีผัวก็ร้องไห้กับผัวมีเมียก็ร้องไห้กับเมีย มีลูกก็ร้องไห้กับลูกโยมพลาดแล้วต่อไปนี้ไม่ต้องร้องไห้อะ อย่าไปเอาเข้ามาเป็นเหยื่อแต่ละคนเขาก็ต้องรับผิดชอบตัวเขา เราก็รับผิดชอบตัวเราพยายามทำใจให้อยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็ปล่อยวางให้มากที่สุดร่างกายไม่ใช่ของเรา จิตใจความรู้สึกนึกคิดไม่ใช่ของเราเป็นแค่สิ่งปรากฏ ไม่มีเราที่รูปที่นามที่กายที่ใจรู้อยู่เห็นอยู่ ไม่หลับตื่นอยู่รู้อยู่เห็นอยู่แต่ช่างมันเถอะอย่าไปวุ่นวายกับมัน อย่าเห็นไหมสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับทุกขณะขณะขณะ ทำใจให้หยุดนะโยมนะหยุดมีเรื่อง ไม่ต้องทำอะไรหรอก ไม่ต้องทำอะไรนะมันเกิดมันดับมันเกิดมันดับก็มันเองทุกขณะขณะ ถ้าโยมหยุดได้จิตว่างได้โยมก็นิพพานได้นี่แหละคือแนวทางของพุทธนะ เอาพูดให้ฟังเท่านี้แหละสาธุหน่อย